ราวีกับเพชรโทนะครับ ไฟนี้ดูครับ เริ่มบู๊เริ่มสู้กันแล้วยกที่3นะครับที่เพื่อนๆกำลังรับชมอยู่แดง 7-4 2 รอง เริ่มจะบวกศอกหยอกกันแล้วครับ ฝ่ายแดงราวีลูกสวนครับ ฝ่ายน้ำเงินเพชรโทไฟเตอร์มวยไทย ราวีมีชนะรุ่งเรืองเล็กมานะครับแล้วก็ชนะน็อกยก4แนวหน้าปอบาสิทธิ์ครับแล้วก็ชนะคะแนนฟ้าประธานสนุกเกอร์ก่อล้าน เพชรโทมีชนะน็อกยก1ครับ ชนะน็อกยก1เกินร้อยเพชรประกายจันทร์แล้วก็ชนะน็อกยก3ชนะศึกตอสุรัตน์แล้วก็ชนะคะแนนก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทรา สดทั้งคู่ อยู่ที่ว่าเพื่อนท่านนะครับชอบใคร ราคาตอนนี้บอกกันนะครับ บนล็อกดูเหมือนจะเงียบนะแต่ว่าร้องเล่นกันอยู่วันสัก7-4ไอแดงต่อ 7-4 ไอแดงต่อ 7-4ราวีโดนต่อยท้องไปครับแล้วก็พยายามต่อยหมัดขวาคืน เตะขวาเหมือนกันครับเพชรโท ปั๊มแล้วก็ราวีเด้งซ้ายไล่แขนเพชรโทเด้งขวาราวีสับศอกซ้ายเพชรโทเสียบเข่าซ้าย ดูครับนี่ครับ ค่อยๆทำครับต่อยหมัด 1-2 แล้วก็มีศอกไปครับ ดูหน้าเริ่มแดงๆการๆขึ้นมาแล้วครับสำหรับราวีเตะขาดูมีอาการต่อยหมัด 1-2 ตามเข้าไปเพชรโท อย่ามันนะครับสู่เขาหำอย่าฝ่าลงอย่าฝ่าลง ราวีโดนเตะขาดูท่าจะมีต้องบอกว่ามีเจ็บแหละครับ ใจหนึ่งก็อยากเชียร์ให้น็อกใจหนึ่งก็อยากเชียร์ให้แบบอย่าเพิ่งน็อกนะครับ เอาแล้ว เตะขาไปเพชรโทบูนะครับแต่ว่ายังละเอียดอยู่ครับ ราวีนี่รอดักศอกอยู่ อย่าฝ่าลกอย่าฝ่าน็อกของก็ยก3โอ้ยโดนศอกจังๆครับแล้วก็ดักมาต่อยซ้ายล่างครับ ซ้ายล่างจ้วงลำตัวครับ โอ้ย ราวีนี่ก็รอตั้งรับแล้วครับส่วนเพชรโทนี่เดินเข้ามาแล้วต่อยครับยกนี้น่าจะเป็นยกที่เพชรโทนั้นทำได้ดูดีเลยครับ มีกำลังใจ พอสมควรแล้วครับดูครับ ทีมงานแดงนี่เริ่มจะกดดันแล้ว ทีมงานน้ำเงินนี่ก็ต้องวางแผนให้ดีในยกหน้านะครับเพื่อที่จะเข้ามาแล้วก็จะต่อยลูกไหนจะต่อยให้สบายขึ้นได้หรือไม่ครับเพื่อนๆครับ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับหากพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็บรรยากาศในเวทีสดๆผมอาจจะตื่นเต้นนะลังเทือนะ ลงหน้าลงหลังกับมี่ครับ ราคาเปิดมาครับน้ำเงินต่อ 2-1 ครับแรงยังดูดีอยู่นะครับน้ำเงินครับ ราวีต้องมาสู้แล้วครับยกนี้ ตีขวา ต่อยหมัด 1-2 ครับ นี่ก็พยายามเริ่มมีหมัดเสริมเข้ามาครับโอ้ยโดนศอกหน้าหงายไปเหมือนกัน เพชรโทนี่วันนี้มาดักออกอาวุธแล้วก็วางเกมเดินก่อนครับ ราวีตามไปเตะซ้ายขวาแทงเข่าซ้าย หาจังหวะแล้วก็แทงเข่าขวาเพชรโทสวนคืนด้วยเข่าขวาราวีปักศอกซ้ายต่อยอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตเจอศอกขวาศอกขวาเจอศอกซ้ายเซ่เซ่ลองงองลองงองจังไดยืนไว้บักหำอย่าฝ่าลงสู่เขา เอาละครับ ราวีตีซ้าย ปักศอกซ้ายเซ่ทัดเข้ามุมไปต่อยหมัดแล้วก็เอาได้ไหมเอาได้ไหม ชัยชนะอยู่ข้างหน้าแล้วเอาได้ไหมปักศอกซ้าย ราคามาที่แดงต่อ 3-2 นี่ครับปักศอกขวาขึ้นใส่กันมันหยดสดทั้งคู่บอกแล้วครับ นี่ครับเป็นราชาน็อกเอาท์เหมือนกันครับเอาหน้ารับหมัดไว้ มาครับ ก้มหลบศอกแล้วก็งัดศอกขวา เพชรโทตั้งการไว้เจอศอกซ้ายปักศอกขวาคืนแล้วก็ราวีต่อยอัปเปอร์คัตเข้าไป อัปเปอร์คัตซ้ายเจอเตะขาเตะขามาเตะขาขึ้นแล้วก็พยายามบวกมัด เอาละครับนี่ครับปักศอกซ้ายไปครับอาวุธคมๆครับไม่ใช่ยาดมอันนั้นคือศอก มาแล้วมาแล้วครับ ตีเข่าซ้ายเพชรโท เสียบเข่าขวาแล้วก็สับศอกซ้ายกรรมการนับ1 2 3 4น่าจะไม่ไหว ลุกนะหามลุกนะสู่เขา เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ พลิก ถือว่าพลิกประมาณ 8-1 ได้ครับราคาเมื่อกี้กลับมาแล้วนะครับ โอ้โหพลิกสนุกเลยครับมวยคู่นี้ต้องเป็นกำลังใจให้นักมวยทั้งคู่จริงๆนะครับยินดีกับคนชนะเป็นกำลังใจให้คนแพ้มีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับแล้วก็ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆครับนับถือน้ำใจน้องๆนักกีฬาที่ทำให้เรานั้น ได้ดูมวยสนุกๆแบบนี้นะครับฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของหมัดมวยอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube Sor phattanachai เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับเพื่อนๆครับ โอ้เสียดายนะครับแต่ว่าต่อยกันมัน
เราอย่างนี้แหละเราเล่นเกินไปต้อง เล่นเกินไปเยอะ
อ่ะน้องชายสวัสดี เอาจริงๆจังหวะนั้นเราก็คิดว่าจะเอาอยู่แล้วนะ แต่พอเขาไม่ลง ในใจนี่เราคิดยังไงตอนนั้น
ไม่ได้คิดอะไรครับ
ไม่ได้คิดอะไรสู้เต็มที่อยู่ใช่ไหม ไปโดนอะไรครับลูกนั้น
โดนเข่าครับ
โดนเข่ามาก่อนแล้วมันจุกไอ้ลูกศอกลูกหมัดนี่ทนได้อยู่แล้วแต่เผอิญถือว่า จังหวะเราต่อยด้วยไหม
หายใจพอดีครับ
จังหวะเราต่อยด้วยแล้วเขาแบบสวนมา เป็นไงน้องอยากแก้มือไหม
อยากครับ
ต่อยกันมันมากแฟนมวยชอบมากเลย นะครับ น้ำหนักนี้เลยไหม
123ไม่ได้123
เอาสัก 123อ่ะฝาก
ครับ
FC แฟนคลับหน่อยน้องชายเอาใหม่
ไฟหน้ามาแก้ตัวใหม่ครับวันนี้ทำเต็มที่ครับ
ใช้คำว่าขออนุญาตแก้ตัวใหม่ครับนี่ครับโอ้โหเป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยครับ
ความเจ็บปวดเนี่ยนั่นสุดยอดจริงๆต้องยอมรับนะนักมวยเนี่ย
น้องเจ็บอยู่นะน้องเจ็บอยู่เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับ
อย่าให้ติดหัวที่ใจซ้าย พยายาม ถ้าราวีนอนแต่ยอด
อ่ะน้อง
ดู
อยากขอบคุณใครบ้างวันนี้
ขอบคุณ นายบอมิครับแล้วก็ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ครับ
เอาจริงๆตอนที่เราเหมือนท่าจะลงไปเนี่ยเราคิดอะไรอยู่ในหัวเรามีอะไรอยู่ตอนนั้น
สู้อย่างเดียว
ถวายหัวเลยไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะ จังหวะนั้นเป็นจังหวะไหนเป็นจังหวะดักเข่าเขาบอกว่าเขาโดนเข่าเรานะเขาเลยลง
โดนเขาต่อยหมัดครับ
ก็
เข่าแล้วก็ตามด้วยหมัด
หลังเกมนะก็ดูประมาณนี้
นะครับ เขาบอกว่าอยากจะแก้มือหน่อยเราคิดว่ายังไงน้ำหนักไหนดีน้อง
124ครับ
124ใช่ไหม ก็ถือว่าน่าจะได้กันอีกสักภาคอยู่ นะครับต่อยกันสนุกมากเลยโอ้โหแฟนมวยน่าจะติดตามไปอีกนานเลยครับ น้องๆโอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับ